อื่นก็ขอแสดงความยินดีกับชัยชนะครับ แล้วก็เราได้คุยกันในงานแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวานแล้วว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากแล้วก็ค่อนข้างสูสีนะครับ แล้วมันผลมันก็ออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับว่าแค่ประตูเดียวที่สามารถสร้างความแตกต่างจากผลลัพธ์ของเรานะครับ ขอทราบคอมเมนต์ของแท็กติกในเกมนี้หน่อยครับ
<coughs> จริงๆเราเรารู้อยู่แล้วว่าเซลเลอร์ไม่ไม่ได้ง่ายหรอกที่เรามาเยือนแล้วเราจะชนะได้แล้วก็เซลเลอร์เองเป็นทีมที่แข็งแกร่งในบ้านด้วยในลีกด้วยเพราะฉะนั้น การมาเล่นนี้เราก็อย่างที่บอกว่าเราเล่นด้วยความ สุขุมแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็ช่วงเริ่มต้นเกมเราก็พยายามที่จะดูจังหวะของเซลเลอร์ก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราพยายามปรับเปลี่ยนแท็กติกระหว่างเกมทุกๆสิบห้านาทีอะไรเงี้ยแล้วก็จะมาได้ประตูในจังหวะที่เราปรับเปลี่ยนแท็กติกในในลูกแรกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ก็เป็นจุดที่ทำให้เกมมันเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าเซลเลอร์เองก็เป็นทีมที่มีการ ตัวรุกต่างชาติที่ค่อนข้างอันตรายเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นบางบางอย่างเราก็ไม่สามารถปิดได้หมดเพราะฉะนั้นก็มีจังหวะหลายๆครั้งที่โชคดีที่ที่เราไม่เสียประตูจากจาก จากผู้เล่นแนวรุกของเซลเลอร์แล้วก็อาจจะเป็น จังหวะของเราในวันนี้ที่เราได้สามแต้มแล้วก็ชิงความได้เปรียบไปก่อน
คำถามสำหรับนักเตะนะครับ ก็คิดว่าการแข่งขันนี้โดยชนะกันที่ตรงไหนครับเป็นพื้นที่แดนกลางหรือเปล่า
ก็ในส่วนตัวผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของแท็กติกของแต่ละทีมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อย่างที่พี่แบนบอกครับ ก็เราก็ดูสติลเลอร์ครับไลออนดูเขาเล่นก่อนว่าตอนแรกเขาเล่นยังไงครับ ก็ช่วง สิบห้านาทีแรกแล้วหลังจากนั้นเราก็มีการเปลี่ยนแท็กติกจนมาทำให้ได้ประตูแรก แล้วก็ ผมไม่คิดว่าการที่จะชนะในวันนี้จะเป็น แค่ตรงกลางครับ เพราะว่าทุกคนในทีมก็มีส่วนร่วม เพราะว่า เราเราเล่นกันมาเราซ้อมกันมาด้วยด้วยมีแบบแผนแล้วก็มีแท็กติกที่ทุกคนยืนตามตำแหน่งของ position ครับ ก็ ต้องยกเครดิตให้เพื่อนๆร่วมทีมนะครับ แล้วก็ ขอชื่นชมไลออนครับ ก็เกมเยือนทุกเกมก็คิดว่าเป็นเกมที่มันหนักอยู่แล้วครับ เป็นเกมที่ เราสามารถจะเอาชนะที่แบบยากค่อนข้างยากแล้วครับ แล้วก็แต่ก็ทุกคนก็ทำได้ครับ ก็ยินดีกับทุกคนแล้วก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมรวมถึงสตาฟโค้ชทุกคนครับที่วันนี้ช่วยกันจนเอาชัยชนะได้ครับ
ของซีซั่นที่ผ่านมาเราได้ผ่านเข้ารอบไปเล่นรอบน็อกเอาท์ทุกปีที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นเป็นขาประจำอยู่แล้วนะครับ ก็ปีนี้เราเข้าใกล้มากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็พี่แมนคิดว่ามีความสำคัญหรือว่าตอนนี้เราอยู่ใกล้มากไปถึงจุดนั้นแล้วหรือยังครับ
<coughs> ยังยังไม่ได้มองถึงขนาดนั้นเพราะว่าจุดแรกคือปีนี้เรารู้อยู่แล้วว่าเราเข้ารอบสิบหกทีมมาสองครั้งแต่ว่าทุกคนก็รู้ว่าการที่จะประสบความสำเร็จคือการเติมผู้เล่นต่างชาติเข้ามาในทีมเยอะๆแล้วก็ ใช้ผู้เล่นต่างชาติในการเล่นแต่เป้าหมายของเราเราต้องการรักษา ผู้เล่น local ของเราเพื่อให้ได้มีโอกาสได้ลงเล่นและพัฒนาแล้วเขาได้ได้เกมกับระดับเอเชียเยอะๆเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเราเติมผู้เล่นต่างชาติมาก็จริงแต่ว่าเราก็พยายามที่จะใช้ ผู้เล่นแกนหลักเป็นผู้เล่นไทยค่อนข้างเยอะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันนี้เราใช้ผู้เล่นเจ็ดคนเป็นคนไทยเพื่อให้เขาได้ พัฒนาแล้วก็ได้เล่นกับกับ เกมระดับเอเชียสูงๆเพื่อที่จะยกระดับแล้วก็เป้าหมายก็คือเราก็ต้องการชัยชนะแหละแต่ว่าเราก็ต้องพัฒนาทีมเราควบคู่ไปด้วยกับการที่ที่ใช้นักเตะ เป็นหลักเป็นคนไทย